ข่อยก็งามปานนั้นบ่ผู้บ่าวจะสิลาดข่อยเข้าป่านะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดโตบรรยากาศ อะเก๊ย โอ๊ย ล่าสุดพี่น้องเอ้ย กล้าบ่พอ กล้าบ่พอนะ ได้มาลกกล้า พ่อใหญ่ผาย ไปเบิ่งพ่อใหญ่ผายก่อน อีพ่อ ข้าวยังอันนี้นะ
ไป
นี่แหละ
เอาเกลือเหลือง
โอ้ย
ตาแดง
เฮา เฮาเห็นกล้าเฮาแล้ว เฮามาเบิ่งนี่โลด
มันก็ดำมันนั่นแหละเห็นบ่มันเขียวอยู่ ดำมันนั่นแหละ
ซับพันยังหลายแท้บ่นี่นะบ่ยังเบิดเลย
แต่ขับรถไทยลง
อืม
เอาเที่ยวตัวนี้ข้าวโพด
โอ้ นี่สามไห่นี่
ทั้งคุณตั้งแต่ต้นเลี้ยงผู้ได้มานะ
โอ้ ต้นเลี้ยงต้นเลี้ยงคุณลูกเอ้ย
ก็นั่นแหละแต่ต้นเลี้ยง
อืม
โอ้ยกะหะนะ
เออ
เป็นอะไร
เป็นอะไรพ่อ
สวัสดีพี่น้อง
หืม
สบายดี
สบายดีไหมพ่อ
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งดู
ก็
งอมงอม
อืม
เฒ่าแล้วยังได้เฮ็ดนาอยู่
โอ้ยจะเห็นเลยลูกเอ้ยไปนี่ละ
ลูกชายไปไส
จักบ่จักแต่ลกดำหน้าบ่เห็นหน้าเห็นตานะลูกเอ้ย
เออกะเจ้าน่ะสิพออยู่ดอกพ่อเอ้ย
มีแต่พ่อกับหลานกับแม่
ฮะ
กะเจ้าน่ะสิพออยู่
นี่แหล้ วสามคนสี่คนนี่แหละ
อืม ยังตัวนี้ตัวนั้น
บ่ได้หว่านปุ๋ยแล้วบ่
ไปหว่านแล้วเอาไปใส่ปุ๋ย
หวานแล้ว
ว่างว่าฝนตก
ตะกี้มันก็ แดงคือกันนั่นแหละลูกเอ้ย
หวานฝนตก
เออ
หวานเทื่อแรกกับได้สองมือแดดใส่
ตายโคโล
อันนี้นะให้ซุมเฮาเบิดละว่านี่นะ
เอาโลดแล้ว
เอารู้แล้ว
โอ้ยจักสิได้จักให้เนาะ
เอารู้แล้วลูกเอ้ย
เขาอันพันใหม่เด้อนี่อันแนวกันตัวเก่านี่เปลี่ยนเบิดเอาตัวใหม่
ตัวไม้ใส่บาท
ตัวใหม่ใส่แม่ก็ได้หลายเติบแล้วอันเขาพันนะหน้าให้ใหญ่แถวน่ะแม่นเบิดเนาะพ่อใหญ่
พูดเหาะพูด
เฮาดำมาน่ะเขาตัวน่ะ
ได้หยังกินข้าว
ฮะ
โอ้ยกินไปนั่นนี่แหละลูกเอ้ย
บางเว็ดนี่แม่ตาแบงนี่เฮ็ดปวกแต่น้อยจักเขาจะไปเก็บบ่พ่อใหญ่
กิน อืม
เออ
เบื้องนี่มันตาแดดนะฮะ
ก็แม่นหั้นแหละ
แดดอะไรหรอ
ไปดิเอออ้าวกะคู่หวังอยู่ได้จะไปตีขี้ต้มสิว่ากัน
เฮ็ดไปนี่แหละลูกเอ้ยหมู่กะบ่ทันแล้วหลายคนสิแล้วก็ว่าเอ้ย
ยังบ่แล้วง่ายดอกไผก็ได้
อืมเฮ็ดไปนี่แหละ
บอยใกล้แล้วบ่บอยแล้วแล้วทุ่งนึงแล้ว
เอา
ยังแม่ยัง
เอ้า
ยังบ่มียังยังเบิดคุท่ง
อืม
ในข้างเรือนน่ะก็ยังตากล้า
อืม
ทางถมท่งลุ่มน่ะก็ยังไร่ใหญ่เลยยังบ่ได้ลงไปแตะ
เอาผัด
เออแม่ว่าแม่นแม่นเจ้าของยังติ
อืม
ยัง
อันนี้นะให้ให้นี่แหละอันดำจุนี่
เออ
หน้าใหญ่
นี่เขาอันเดียวกันแล้วก็แม่เส้นลกนั่น
เออเข้าอันเดียวกันนั่นแหละ
กล้าตัวนี้นะ
ก้าตัวเดียวกัน
เออ
เออพู้น
วานพร้อมกัน
เด้แบบเดียวกันนั่นแหละลูกเอ้ย
นี่ แม่สูบน้ำดำตั้งแต่ฝนมันแห้งแล้งฝนน่ะนะ
ดูไร่ใหญ่เลาแล้วนะพี่น้อง เออ ปีที่แล้วนี่เรามาไลฟ์สดในนี้แม่นบ่ แม่นนั่นแหละ มันมีสัญญาณอยู่ ลืมลืม ไลฟ์สดขอความพ่อใหญ่ ขอความช่วยเหลือพ่อใหญ่ผาย เลาเมื่อยแรง เลาบ่ไหว โอ๊ย ยังบ่สุ <laughs> โอ๊ย อืม ก็เพิ่นนอนนาเนาะ แล้วแล้วไร่ใหญ่ โอ้ย ผู้เฒ่าเฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ จักแม่นสาด ก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีคือเก่าเนาะพี่น้อง ฝากเมตตา ฝากช่วยเหลือ ช่วยเหลือหยังเบาะ ช่วยเหลือเล็กเล็กน้อยน้อย ได้ซื้ออยู่ซื้อกินหั้นแหละ ถ้าผู้ใดสงสารเลาก็ได้ มื้อนี้ก็ขอบคุณ คุณพี่คนสวยทางเมืองนอกเด้อที่ ช่วยซื้อของสามพันบาทเนาะอยู่ร้าน ให้สาวบัวลายกับแม่มี ให้มาเอาเรียบร้อยแต่เราบ่มีเวลาถ่ายคลิปจุจ๊ะจุจ๊ะแล้วก็ พากันฟ้าวเมือแล้วก็ บ่ได้ถ่ายเลย ทีมงานเราก็มาโลกา สิได้เมือโลกพู้นต่อเด้อนี่ จักหน่อยก็แล้วเด้อนี่
ยามัน ไปนี่แหละ
มันไร่นี่คือบ่มีน้ำซะ
นะ
ไร่นี่คือบ่มีน้ำ
เอาปิ้งออกได้เลย
เออหว่านปุ๋ยแล้วเป่งออก
ได้เชาะสามมือก็ปิ้งออก
เออ
มันจะลดง่ายเขาบอก
เออ
มันได้สามคืนเขาไปใช้เชียงแหงเด้อเขาว่า มันก็บ่มีน้ำได้มาหากับฝนตกใส่นี่ได้เนาะพ่อใหญ่
อืม
ตะกี้มันมากินน้ำ
เมื่อคืนนี่ฝนแรงบ่เมื่อคืนนี่นะ
โอ้ยแต่ธรรมดาครับคนเฮานี่แหละลูกเอ้ย
แนะน้ำคือห้วยมากซะ
ไหน
ห้วยปลาแดกนะ
มาทางเหนือ
เออมาทางเหนือพู
เขาว่าทางนั้นอาจารย์ทางเหนือนี่แห้งเขาบอกเมื่อคืนนี่หั่น
เออ
ฝนแห้งทางเหนือได้เมื่อคืนนี่ เมื่อวานฝนตกบนมือบ่แห้งหรอกเนาะ
อืม
โพดโพบรรยากาศพี่น้อง
พอดีหนาวเมื่อคืนนี่แหละ
มันตายปะ ครับเฮ็ดยังไงเฮ็ดไปนี่แหละลูกเอ้ยพอได้กิน
เฮ็ดไปพ่อเอ้ยพอได้กิน
บ่ได้กินเนาะ
อืม
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินนะ
อืม นั่นแหละ
อืม
มื้อวานนี้พัด อั่น พายุเข้าเบิดมื้อ บัดมื้อนี้พัดแดด จอดรถตากแดดเลย
ตัวนั้นแล้วยาวกว่าตัวแม่น้องเพ่นลกแต่ว่าตัวน้องวานก่อนเด้
อ่ะเร่งมือเด้อสองแม่ลูกอ่ะเด้อ เร่งมือฟ้าวแล้วฟ้าวเมื่อลกที่โพ มื้ออื่นมันสิบ่มีกล้าดำ
ไปต่อที่นี่บ่
แน่นอน ก็มันก็มีแค่นี้
ข้างคืองามแท้
เอ้ย
โอ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษ พี่น้อง
มีแต่ลังเด้ข้าวโพดเด้
สงสัยเลาเพลินนำเมียเลาอยู่ทางหน้านี่
ไม่เราแย่งกันอยู่
ยืนแย่งนะแค่สิได้เลยนะเตะเข้ามา ยืนแย่ง
จักเลาพิจารณาอยู่
น้อยหรือใหญ่ไม่ควร
น้อยหรือใหญ่ของข้อยซั้น ถามแปลกแปลก
น้อยหรือใหญ่ น้อยหรือใหญ่
บอกไปถามบ่ถือว่าบ่อย
พอดีพอดีนี่พอดี ถ้ากำกลางพอดีจ้า
นางสิถามว่าบัตรกล้านะพอดีบ่
ถ้าอย่างอื่นให้บ่ฮู้จ้า
ฟ้าวหลกเจ้ฟ้าวหลก
แม่แล้วยังแค่
แม่
หลกแล้วก็เมือ
จุกมาไหม
จุกจุก
จุกอยู่ เรื่องว่าเติบเรื่องเติบนึง
ก่อนจะโคตรง่ายสิ
เจ้น่ะเกรงใจย้านเมียว่าซั้น เมียเลาเด้อน่ะบ่าวบอยเอ้ย เมียเลาได เมียในไสเมียเลาบ่ได้มานำก็ยังว่า
เขามันนี่
อ้อ
คือเขาเลขออกมาเลยอันเลี้ยงเลี้ยงนางเลยเด้อ
ใครซื้อเลขมามันบ่ได้ซื้อเลขมา
เลี้ยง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  แดดเด้
มันจะของใหญ่ๆเท่านั้น
ว่าสิไลฟ์สด
ของมากอูถืออามาจาก
บ่พัน
ของมากซ้ำ
พันว่าได้กำบักใหญ่เมื่อคืนนี่นะ
โอ้
แล้ว
แต่อ่อน
แล้วแล้วได้กำจริงตัวนี้
บ่ทันได้กำจริงซ้ำ
บ่ทันบ่ได้กำจริงหรอก
มันรีบอ่ะมันตัวข่อยบ่
ผู้ชายเอามือใส่ก็บ่สนใจ
อ่า
เซยอยู่
เป็นคนนี้บ่ได้เลยเด้อถ้ามือใส่นะ
อืม
ทนายไปไหนนี่ยังไง
ผู้ชายจับมือไปใส่ยังทกมือหนี จักว่าจั่งใด ห่าน
บ่ชมพงพันเนาะ
นางบ่เคย
ไม่แน่พันบ่แม่นในความจริง
ความจริง
ความจริงคือสิ่งบ่ตายเนาะ
บ่ส่งดอกเย้ยแดดเดะ
บ่ไหวดอกบ่ไหวบ่ไหว พี่เอื้อยขอยอมเลยเอื้อยยอมเลย
เมฆก็บ่มาจักเทื่อเนาะ
ก็คงหน้าว่านั่น
แม่น บ่แม่นเลามาเฮ็ดนาเขาเจ้า เจ้าของนาน่ะร้านค้าใหญ่ใหญ่ในสามแยกน่ะ
โอ้
แต่เจ้าบ้านเจ้าคือพ้นตกผีใช่ไหมฮะอีหยังก็เป็น เออทางบ้านเจ้านี่เฮ็ดนาแซงบ่
แม่นแม่นแม่น
เฮ็ดนาปีบ่เฮ็ดบ่
เฮ็ดคือกัน
มันเจ้าคือดุแท้บ่ฮู้
เฮ็ด ผู้เฮ็ดผู้บ่เฮ็ดก็
ก็เห็นไปชงนะ จะแม่นดุแท้เด้เนาะ
เฮ็ดปะซื่อๆเนาะติ เฮ็ดบ่ได้
คนเวียดมันก็ยังอย่างนี้
แบบบ่ได้ดูแลมัน
มันดูความแดดนะพี่น้อง
เออตอนนี้ค่อยไปนั่นพอดีนะข่าวนาแซงเขางามนะ
นี่นะเจ๊เด้น่ะรักเครือข่ายนะ อืม แม่นอยู่ไกลเติบ
เฮ้ยแล้วมันยังลงไปเล่น นั่นเลยเพชรแล้ววะด้านซ้ายมัน
ขอบใจพี่น้อง
แดนซ้ายเออคอยลองไปเล่นเท่านึง
ที่ติดตาม
นี่บ้านบ่เฮ็ดหยัง
ไปลองไปเล่นซื่อๆนะ
นอน
เพราะว่ามีอันมีไข่เป็ดข่อยใส่ลองไปเบิ่งผม